ต่อกันที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันนะครับได้มีการจับโจรสามรายซึ่งก่อเหตุตระเวนลักมิเตอร์น้ำย่านฝั่งธนนะครับคุณผู้ชมคือโจรทั้งสามรายนี้นะครับอายุยังไม่เยอะเลยนะครับหนึ่งในสามคนนี้อายุเพียงแค่สิบแปดปีก็คือยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับส่วนอีกสองรายอายุยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองปีเรียกว่าอายุไล่เลี่ยกันนะครับสิบแปด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองปีนั่นเองครับโดยพบว่าในช่วงสามเดือนเนี่ยนะครับโจรแก๊งนี้ขโมยมิเตอร์น้ำไปแล้วกว่าร้อยชิ้นเลยทีเดียวครับแล้วก็ช่วงวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตามไปจับกุมตัวโจรดังกล่าวนี่นะครับก็กระโดดลงคลองเพื่อที่จะหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งฝั่งของตำรวจก็ได้มีการเฝ้าติดตามสักพักหนึ่งปรากฏว่าโจรแก๊งนี้ทนหนาวไม่ไหวก็เลยต้องขึ้นจากคลองมาแล้วก็ยอมมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปรวบตัวก็จะเห็นว่ามันมีคลองนะคุณแนน
ค่ะ
อย่างที่บอกเลยนะครับมันมีช่วงจังหวะที่โจรเนี่ยกระโดดลงคลองเพื่อที่จะหนีตำรวจด้วยครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่หนึ่งในสองคนร้ายจนมุมตำรวจหนีไปไหนไม่รอดตัดสินใจยอมมอบตัวแต่โดยดีครับพร้อมด้วยของกลางประกอบไปด้วยมิเตอร์น้ำประปาสิบตัวและกระเป๋าสะพายที่ใส่ค้อนเอาไว้หนึ่งด้ามโดยโจรถูกจับกุมได้ที่บริเวณซอยบรมราชชนนีหกสิบในพื้นที่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ ซึ่งช่วงที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันไปซุ่มสังเกตการณ์ก็เห็นนายรุ่งวิไกรหรือว่ากุลอายุสิบแปดปีและนายพิชาภพหรือปาล์มอายุยี่สิบสองปีเดินหิ้วกระสอบปุ๋ยกับกระเป๋าสะพายออกมาจากบ้านที่น่าจะเป็นที่กบดานของคนร้ายพอเห็นตำรวจโผล่มาปุ๊บนะครับโจรก็ตกใจวิ่งหลบหนีแล้วกระโดดลงไปในคลองบัวจนสุดท้ายทั้งสองคนนี้ทนหนาวไม่ไหวยอมขึ้นมามอบตัวส่วนอีกคนชื่อว่านายชัยชาญหรือว่ากิ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีหนีลงคลองไม่ทันเดินออกมามอบตัวอย่างที่เห็นนั่นเองครับเนี่ยฮะก็รวบตัวสำหรับโจรแก๊งนี้ได้ครบทั้งสามรายนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นนะครับในส่วนของสามคนบางสื่อเนี่ยไม่เบลอหน้าเลยนะคือเปิดเผยใบหน้าให้เห็นอย่างชัดเจนก็มีเช่นเดียวกันหลังจากพาตัวไปสอบปากคำนะครับโจรแก๊งนี้ก็ยอมรับแต่โดยดีว่าตระเวนลักขโมยไปทั่วแถมขยันด้วยวันวันหนึ่งเนี่ยได้มิเตอร์น้ำไปกว่าสิบตัวพอตรวจสอบประวัตินะครับนายพิชาภพเคยต้องคดีเสพยาส่วนนายชัยชาญมีคดีลักทรัพย์และเสพยาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและรับของโจรแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับมาดูวิธีการของโจรแก๊งนี้กันหน่อย คือจากการสอบสวนนายรุ่งวิไกรเนี่ยเขาให้การบอกว่าพวกตนได้ความคิดนี้มาจากลูกพี่นะครับ เคยบอกว่าในมิเตอร์น้ำมันมีทองเหลือง สามารถนำไปขายเป็นเงินได้ แต่ว่าตอนนี้ลูกพี่ติดคุกไปแล้ว พวกตนก็เลยรวมตัวกันตระเวนก่อเหตุ เริ่มทำได้ประมาณ สอง เดือนแล้วล่ะ โดยจะมีการสลับกันออกหาของกันทุกวัน ส่วนมากจะออกก่อเหตุช่วงเวลากลางคืน วิธีการของเขาก็คือจะปิดวาล์วน้ำแล้วกระชากมิเตอร์น้ำออกมา เอาค้อนทุบท่อ พี วี ซี ให้แตก แล้วก็เอาแต่ตัวมิเตอร์ เคยลักได้มากสุดนะครับ คืนละประมาณ สิบเอ็ด ตัว
อื้อฮือ
หลังจากนั้นจะเอาไปทุบเพื่อแยกส่วนที่เป็นพลาสติกออกนะครับ ตัวพลาสติกโยนทิ้งลงคลองไป เหลือตัวทองเหลือง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า ย่านบางแวก เขารับซื้อในราคากิโลกรัมละประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่นะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองนะครับ รับซื้อกิโลละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อได้เงินมาก็เอาเงินมาแบ่งกัน นำไปใช้ทั้งกินทั้งเที่ยวจนเงินหมดนะครับ ซึ่งพวกตนก็จะตระเวนก่อเหตุในพื้นที่บกนเจ็ดและจังหวัดนนทบุรี โดยก่อเหตุล่าสุดครับ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาในท้องที่สน.ตลิ่งชัน แล้วก็รอบนี้เนี่ยได้มิเตอร์ไป สิบ ตัวเลยทีเดียวนั่นเองครับ ซึ่งของกลางที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับ ก็มีมิเตอร์มาตรวัดน้ำ เก้า ตัว มีไส้มิเตอร์วัดน้ำ แปด ตัว ฝาปิดมิเตอร์ ยี่สิบแปด ฝา มีข้อต่อมิเตอร์น้ำ สาม ตัว มีค้อนตอกตะปู หนึ่ง ด้าม มีหมวกกันน็อกสีดำ หนึ่ง ใบ หมวกแก๊ปสีเขียวอีก หนึ่ง ใบ รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ ทะเบียนรอเรือต่อเต่านอหนู แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ กรุงเทพมหานคร หนึ่ง คัน แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนต์ Honda Click ไม่ติดป้ายทะเบียน หนึ่ง คัน มีชุดที่สวมใส่นะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดเอาไว้ได้นั่นเองครับ แล้วก็ใครที่อาจจะมิเตอร์น้ำหายไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าเขาขโมยไปทั่วอย่างที่บอกเลยนะครับ มันมีครั้งหนึ่งนะครับที่เข้าไปลักมิเตอร์น้ำในหมู่บ้านกฤษดานคร สิบสอง นะครับ อยู่ที่เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร หรือว่าหมู่บ้านอื่นๆ ถ้าเกิดว่าตนเองถูกขโมยมิเตอร์น้ำไปนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เพื่อที่จะไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าไปดูของกลางก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ